มาปีโป้สั่นแบบหัวใจแทบระเบิดนะคะ นี่ต้องเอาผ้าห่มจากห้องนอนมาห่มให้มันนะเนี่ยถึงจะยอมอยู่นิ่งนะคะ ทุกคนดูสิ น่าสงสารมากเลยเมื่อกี้แบบแบบสั่นแบบ สั่นแบบ หางตกแบบนี้เลย นี่ต้องเอาผ้าห่มถ่วงน้ำหนักมาห่มให้นะ นิ่งละ <laughs> เดี๋ยวทดสอบ โอ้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 ห่มผมผมลูกห่มผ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 ม
นี่นิ่งสงบเห็นไหม ดูซีรีส์เกาหลีด้วยเห็นเปล่า ปกตินั่งอาละวาดนะฝนตกหนักๆอย่างนี้นะนี่เขานิ่งสงบ จับห่มผ้าห่ม เอ๊ะนิ่งสงบไม่สั่นเลยเห็นไหมหลักฐาน ดูซีรีส์เกาหลีด้วยนะเนี่ย <laughs> นี่ดูซีรีส์เกาหลีด้วยเห็นเปล่า ปกติเนี่ยไม่ไม่ได้เลยนะต้องอาละวาดขนาดก่อนต้องอาละวาดทำลายถังขยะทำลายประตูนะ อันนี้นิ่งสงบไม่สั่นเลย เอาอยู่จริงๆดีใจมากเลยมีวิธีแล้ว